เตอร์คือกันล่ะค่ะ นี่ มาจากเชียงใหม่เลยนะเสื้อผ้าตัวนี้นะเสื้อตัวนี้นะ <laughs> ประมาณนี้แล้วเนาะ ถ้าเป็นชีวิตแม่บ้านนะคะ เป็นชีวิตแม่บ้านแบบบ้านๆนะ พาลายค่ะ <laughs> งานยายไล่เยอะ เยอะมาก นี่ก็จะเป็นผ้าไหมคือกันค่ะ นี่ ผ้าไหม พึ่งเลยนะคะเนาะ สวยไหม ผ้าเป็นติ่มๆแบบนี้ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ <laughs> ขั้นได้เป็นใหญ่แล้วอย่าลืมค่ะผู้คอยเป็นสำนวนไทยเนาะคะที่เห็นรูปสร้างแล้วก็จะคิดออกเนาะ ว่า คันได้ จุบน้ำยาแล้วก็เอาขึ้นมาตากนะคะ ใส่บ่อยมาก ค่ะ ก็จะ นี่อีกตัว ที่ใส่บ่อยมาก ที่ใส่บ่อยๆนะ ค่ะ เสื้อตัวนี้กับเพื่อนที่ ซักตากแบบว่าต้อง นี่ก็จะเป็นผ้าไหมคือกันค่ะ ผ้าไหม ว่าดีค่ะ คนได้ขึ้น ขี่ช้าง คิดพ้อสำนวนไทยสำนวนหนึ่งเนาะ ยังได้ใส่บ่อยๆล่ะค่ะเสื้อไหมตัวนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นปั้นแห้งหรือปั้นเปียกนะคะเนาะ ก็จะมาใส่เนาะ แล้วก็จะใส่ผ้า นี่ก็จะเป็นผ้าไหมคือกันค่ะ ผ้าไหม เป็นตากเลยนะคะ พึ่งเลยนะคะเนาะ สวยไหม ผ้าเป็นติ่มๆแบบนี้ เป็นตากเลยนะคะ นะ ช้าง เพิ่นบอกผ้าไหมที่ ชุ่มน้ำยาแล้วเอาขึ้นตาก ประมาณนี้นะ ช้าง เพิ่นบอก ยังได้ใส่บ่อยๆล่ะค่ะเสื้อไหมตัวนี้นะ ช้าง เพิ่นบอก <laughs> คันได้เป็นใหญ่แล้วอย่าลืมค่ะผู้พลอยเป็นสำนวนไทยเนาะค่ะที่เห็นรูปช้างแล้วก็จะคิดออกเนาะ ว่า คันได้เป็นใหญ่แล้วอย่าลืมค่ะผู้พลอยเป็นสำนวนไทยเนาะค่ะที่เห็นรูปช้างแล้วก็จะคิดออกเนาะ ว่า คันได้ขึ้นขี่ช้าง กางคันห่มเป็นพญา ผ้าไหมที่ ชุ่มน้ำยาแล้วเอาขึ้นตาก ประมาณนี้นะ นี่อีกตัว ที่ใส่บ่อยมาก ที่ใส่บ่อยๆนะ เสื้อตัวนี้กับเพื่อนที่ คันได้ขึ้นขี่ช้างกางคันห่มเป็นพญาเนาะ กะอย่าลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนก้า นะ จุบน้ำยาแล้วก็เอาขึ้นมาตากนะคะ นี่ก็จะเป็นผ้าไหมคือกันค่ะ ผ้าไหมนะ ซักตากแบบบ่ต้อง ซักตากแบบบ่ต้อง ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ ที่เตอร์คือกันล่ะค่ะ นี่ มาจากเชียงใหม่เลยนะเสื้อผ้าตัวนี้นะเสื้อตัวนี้ จุบน้ำยาแล้วก็เอาขึ้นมาตากนะคะ นี่ก็จะเป็นผ้าไหมคือกันค่ะ ผ้าไหม คันได้ขึ้นขี่ช้างกางคันห่มเป็นพญาเนาะ กะอย่าลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนก้า ได้ขึ้นขี่ช้าง กางคันห่มเป็นพญา จุบน้ำยาแล้วก็เอาขึ้นมาตากนะคะ ใส่บ่อยมาก ก็จะเตอร์คือกันล่ะค่ะ นี่ มาจากเชียงใหม่เลยนะเสื้อผ้าตัวนี้นะเสื้อตัวนี้นะ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ ชีวิตแม่บ้านแบบบ้านๆนะ ผ้าลายค่ะ <laughs> งานยายไล่เยอะ เยอะมาก นี่ก็จะเป็นผ้าไหมคือกันค่ะ ผ้าไหม ใส่บ่อยมาก ก็จะประมาณนี้แล้วเนาะ ถ้าเป็นชีวิตแม่บ้านนะคะเป็น พึ่งเลยนะคะเนาะ ใส่ไหม ถ้าเป็นติ่มๆแบบชีวิตแม่บ้านแบบบ้านๆนะ ผ้าลายค่ะ <laughs> งานยายไล่เยอะ เยอะมาก ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ นี่อีกตัวที่ใส่บ่อยมาก ที่ใส่บ่อยๆนะ เสื้อตัวนี้กับเพื่อนที่ประมาณนี้แล้วเนาะ ถ้าเป็นชีวิตแม่บ้านนะคะเป็นชีวิตแม่บ้านแบบบ้านๆนะ ผ้าลายค่ะ <laughs> งานยายไล่เยอะ เยอะมาก ใส่บ่อยมาก ก็จะ จุบน้ำยาแล้วก็เอาขึ้นมาตากนะคะ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ นี่ก็จะเป็นผ้าไหมคือกันค่ะ ผ้าไหม <laughs> คันได้เป็นใหญ่แล้ว อย่าลืมข้าผู้พลอย เป็นสำนวนไทยเนาะค่ะ ที่เห็นรูปช้างแล้วก็จะคิดออกเนาะ ว่าคันได้ขึ้นขี่ช้าง กางคันฮ่มเป็นพญาเนาะ กะอย่าลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกล้า <laughs> เนาะ ปั้นแห้งเนาะ ปั้นแห้งบ่ได้ค่ะ ถ้าปั้นแห้งก็จะเป็นปั้นคือกันเนาะค่ะ ก็จะเสียผ้านะคะเนาะ ก็จะเสียผ้าเฮาเนาะ ครีเอเตอร์คือกันล่ะค่ะ นี่ มาจากเชียงใหม่เลยนะ เสื้อผ้าตัวเนี้ยนะ เสื้อตัวเนี้ย <laughs> คันได้ขึ้นขี่ช้างเนาะค่ะ เป็นสำนวนไทยๆ เนาะ แล้วก็คันได้เป็นพ